พี่โบนัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค เมื่อกี้คุณพ่อเห็นนั่งอยู่ในห้องทำอะไรครับ
ซ่อมรูบิกครับ
อ๋อ ซ่อมรูบิกทำไมถึงเรียกว่าเป็นพิธีกรรมครับ
มันยากมากรูบิกลูกนี้
อ๋อ โอเค ทีนี้ลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับว่า เอ่อ เมื่อกี้มัน มันเป็นยังไงแล้วหนูมีวิธีซ่อมยังไงบ้าง
ก็คือไปเห็นคลิปเขาซ่อมรูบิก ห้าคูณห้าใน YouTube ก็เลยลองซ่อมดูตามวิธีเขา วิธีเขามันง่ายมากแล้วก็รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ
โอ โอเค ก่อนที่จะซ่อมเนี่ยมันมันพังประมาณไหนครับ
พังทั้งลูกเลย
พังทั้งลูกเลยนะครับ ทีนี้วิธีการที่พี่โบนัสทำก็คือว่า
ต่อ
อ่า เริ่มเริ่มต้นยังไงก่อนครับ
ต่อจากชิ้นสี่อันข้างในนี้ก่อน
อ๋อ เริ่มจากข้างในก่อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราซูมให้ท่านผู้ท่านผู้ชมดูนะฮะ สี่ชิ้นข้างในเป็นอย่างไรเอ่ย
ก็คือทำคนตรง center ก่อนก็คือจุดตรงกลาง
ก็คือเริ่มต้นจากตรงกลาง
ใช่ แล้วก็ให้มันห้อยแบบนี้
อ๋อ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้หลังจากซ่อมแล้ว
แล้วก็ค่อยต่อเป็นบล็อก ให้เป็นบล็อกเหมือนสามคูณสาม
ครับ ทั้งหมดมีกี่ขั้นตอนครับ
ทั้งหมดสาม
สามขั้นตอน ทีนี้หลังจากซ่อมแล้ว เอ่อ เล่นได้ดีเหมือนเดิมไหม หรือว่าเป็นยังไงบ้าง
เสียงเปลี่ยนไป
เสียงเปลี่ยนไปนะครับ ลื่น ลื่นกว่าเดิมไหม
ลื่นกว่าเดิม
โอเค นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งนะครับของพี่โบนัสที่เล่นเอง ซ่อมเอง พังเองนะครับ แล้วก็
กลับมา
กลับมาเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับของน้องโบนัสนะครับที่ถือว่าพัฒนาฝีมือนะครับไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วลูกที่ใกล้เครื่องเครื่องเครื่องคิดเลขนี่คืออะไรฮะ ลูกนี้พังด้วยไหม
ไม่ อันนี้ลูกใหม่
อืม อันนี้ลูกใหม่นะครับ แล้วอนาคตพี่โบอยากมีอยากมีรูบิกแบบไหนครับเพิ่มเติมบ้าง
จะใหญ่กว่าห้าคูณห้านิดนึงก็คือเจ็ดคูณเจ็ด
อ๋อ โอเคนะครับ มีอะไรจะฝากถึง อ่า พี่ๆน้องๆที่กำลังหัดเล่นรูบิกบ้างครับ
ก็คือขอให้เล่นเป็น
โอเคนะครับ
ไม่ได้ยาก
ยากไหมครับรูบิก
ยากครับ
โอเค สำหรับมือใหม่ อ่า แนะนำว่าให้เริ่มต้นเล่นรูบิกแบบไหนก่อนครับ
แบบถูกๆก่อนราคา ร้อยบาทประมาณนี้
อ่า ราคาหลักร้อยนะครับ
ถ้าเกิดเล่นเก่งแล้วค่อยมามาประมาณหลักพันหลัก ประมาณร้อยปลาย
โอเค ของพี่โบตอนนี้แพงสุด
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนะครับ อ่า โอเคนะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่พี่โบนัสนะครับ ต้องการที่จะ นำเสนอนะครับ พูดคุยกับ คนที่กำลังสนใจหรือกำลังที่จะหัดเล่นรูบิกนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ